เติมของเติมของมาแล้วค่ะ Honda CRV 2.0 สีขาว คันนี้ได้ขับ 4 ด้วยปี 2012 คอนเซปต์เดิม โครงสร้างเดิม หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยมีชน รถบ้าน 100%ซื้อจากเจ้าของโดยตรง รถน่าใช้งานมากๆ ด้านท้ายมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ พามาดูห้องผู้โดยสารสะอาด สภาพดีตกแต่งด้วยโทนสีดำเบาะหนัง มีแอร์ห้องผู้โดยสารมาให้ด้วย ผ้าหลังคาเพดานสะอาด คอนโซลหน้าดูดีไม่มีร่องรอยการแตกร้าว แถมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายและขวาเชื่อมต่อกับมือถือได้ คันนี้เป็นตัวท็อปได้เบาะไฟฟ้ามาให้แล้ว ระยะทางในการใช้งานไม่เยอะเลยเมื่อเทียบกับปี
รถกำลังรอทำความสะอาดอยู่ คันนี้เพิ่งได้มา ถ้าทำความสะอาดแล้วรับรองเลยว่า สวยกว่าเดิมแน่นอน ช่องวางแก้วน้ำยังคงสภาพดีอยู่ มาดูที่ห้องเครื่อง เครื่องเดิมจากโรงงานเครื่อง 2,000 ซีซี รับประกันเลยว่าได้รถสวยไปใช้งานยาวๆแน่นอนค่ะ รถอยู่ปทุมธานีใกล้แยกประกันสังคม Honda CRV 2.0 ปี 2012 ขับ 4 เร็วๆนี้จะมาบอกราคานะคะ